จากสวนสดๆจากสวนค่ะดู ในสวนเลยค่ะ สวนผักไทย ในสวีเดนนะคะ ถ้ามันไม่พอเครื่องเราก็จะเก็บอีกค่ะ เก็บใส่อีก เพราะว่าเยอะดูเยอะนะคะ ไม่น่าจะไม่น่าจะพอ เจ้าของสวนไม่พอใจทุกคนเราใส่น้อยไป เราต้องใส่อีก เด็ดมาจัดมา <laughs> บอซุปเยอะมากเลย น้ำลายไหลเลยตอนนี้แม่ตอนนี้เจ้าของสวนไม่มีอารมณ์ทำสวนแล้วทุกคนจะกิน
หิวจะกินแล้ว
<laughs> หิว หิวค่ะ นี่ลุยไปเลยค่ะ คลิปเจ๊ก็จะยาวๆนะคะทุกคนได้
ซุปเห็ด
feel ได้ feel ดีอะ
ซุปเห็ดในสวน
สุดยอดเลยอะใช่ไหม สุดยอดมากมาค่ะ ติดตาม ติดตามเจ๊พาเพลินเลยเนี่ย พาลุยสวนเลย เยอะมากทุกคนดู
เจ๊ขยับมานี่นะ
หือ ฮะ
เจ๊ขยับมาทางนี้
สวยมากดู ดูเน้นๆเลย โอ้โห สุดยอด แล้วเดี๋ยวหันทางนี้นะ ทางนี้คือผักบุ้งของเรา
เจ๊ขยับมานี่
ผักบุ้งก็จะมีอีกนะคะ
เจ๊ขยับมาหาต้นแมงลักที่มันโตเลย
<laughs> ที่มันโตเร็วๆใช่ไหม <laughs> ดูดู
เจ๊เห็นมัน
นี่ดู เดี๋ยวเราจะมาเก็บอันนี้ไปจิ้มนะจ๊ะ
อืมหอมหอมอันนี้อันนี้ออกดอกเลยนะ
อันนี้คือผักบุ้ง อร่อยมากเนี่ย เก็บจิ้มได้เลย น้องเพิ่งรด เนี่ยดูก็รู้ว่าไม่มีดิน น้องเพิ่งรดรดน้ำไปเมื่อเช้าเนาะ ดูก็รู้ไม่มีดินค่ะทุกคน
เห็นไหม
สุดๆ เก็บผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง
ปีนี้รู้สึกมันสะอาดมากเลยเนาะพี่นะ
ไปกินกับซุป สะอาดมากเลย ไม่ต้องล้างเลยค่ะ กินได้เลย ไม่ได้เตรียมนงเตรียมน้ำมาล้าง
มันมีไม่มีดินกระเด็นใส่แล้วอ่ะ
นี่ค่ะ อะไรนะคะ
ไม่มีดินกระเด็นใส่
ไม่มีเลย เอาละค่ะทุกคน นี่ดู เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มา ซุปเห็ด อุ้ยซุปเห็ดไหม ซุปเห็ดกับไข่ต้ม วันนี้เจ๊มาอยู่ที่ร้าน ที่สวนผักไทย ของน้องปาล์มเนาะ น้องปาล์มกำลังไปเตรียมของมา น้องปาล์มแบบว่าทนไม่ไหวแล้ว มาหาของกินก่อน หยุดทำสวนแป๊บค่ะ <laughs> อืม อร่อย นะคะ เนื้อซุปแล้วมาแบ่งให้น้องที่นี่ด้วยค่ะ เอามาฝากเนาะ อืม เจ๊ก็ มายุ่งยุ่งกับน้องเขา มาเก็บ มาเก็บผัก มาซื้อผักไปไปกินค่ะทุกคน อืม อืม มีลูกค้ามาเดินชมด้วยนะคะ เข้ามาเดินชมได้นะคะทุกคน แต่ว่าต้องแจ้ง ต้องแจ้งน้องก่อน ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งทางสวนเลย เก็บสดๆ Hej hej. Hej. Jordgubbar, det har vi ja. Vänta lite bara, hon kommer. ลูกค้ามาซื้อสตรอเบอรี่ทุกคน เจ๊บอกอย่าเพิ่งให้ลูกค้าเก็บนะ เดี๋ยวเจ๊ไปเก็บก่อน <laughs> โอ้ยขำไปอีก เจ๊กินข้าวแป๊บ เจ๊ไปเก็บไม่ทันทุกคน เดี๋ยวเจ๊ไปเก็บให้น้องด้วยด้วย เก็บให้น้องแล้วก็ เอามาไว้ขายทุกคน ลูกค้าก็แวะมานะคะ อืม มีเป็นครกค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ อุ้ยอายจัง อืม มาเป็นครกค่ะทุกคน เอามาฝากน้องค่ะ อืม เอามาตำกินกับน้อง ลมเย็นสบายมากทุกคน เสียงลมมันก็จะชิลๆแต่เจ๊อยากจะแบบมีบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ก็เลย อืม ก็เลยตั้งใจมาเนาะมาเยี่ยมน้องด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเจ๊ก็ทำงาน ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เนี่ยตักเพิ่มมา เรามีเป็นครกค่ะทุกคน <laughs> กลับไทยก็ไปเอามาให้ด้วย ดูทุกคน น้องบอกว่าเทใส่ถ้วยดีกว่าทุกคน เจ๊บอกว่าอยู่ในครกอะดีแล้ว <laughs> ดูค่ะ โอ้โห <laughs> หมูค่ะ แล้วก็ข้าว ข้าวในเจ๊ห่อมาในฟอยล์เนาะ คันทรีมากทุกคนค่ะ น่ากินมาก ขอบอกเลยค่ะ แซ่บเวอร์อลังการนะคะ อร่อยทุกคน เมื่อกี้ลูกค้ามาเยอะค่ะทุกคน เยอะมากเลย กินตรงหน้าร้านพอดีเจ๊ก็วิ่งขายอะไรนะ ขายสตรอเบอรี่ทุกคน เดี๋ยวจะไปเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ นะคะ ทำไมขายถูกจังอะสตรอเบอรี่อะ
เจ็ดสิบ
ฮะ
โลหนึ่งเจ็ดสิบ
โลละเจ็ดสิบอะทุกคน ถูกมากเลย ถูกเกินไปเปล่า <laughs> มาทุกคน
เมื่อเช้าเก็บสตรอเบอรี่มากี่วะ
เดี๋ยวจะมาเก็บ
ห้าลิตรขายหมดแล้ว
สตรอเบอรี่ขายหมดแล้วทุกคน เหลือแต่ของเจ๊เจ๊บอกพอแล้วไม่รับลูกค้าแล้วทุกคน เจ๊ไปเก็บก่อน <laughs> เดี๋ยวมันหมดทุกคน โอ้ ลูกค้าน่ะ วันนี้สวนปิดนะทุกคน แต่ลูกค้าเข้านะ อืม เปิดเป็นเปิดเป็นบางชั่วโมงไงทุกคนแบบ
แต่อารมณ์แม่ค้า
ไม่เวลาไม่อยู่ไม่อยู่ก็เอาป้ายออก เวลาอยู่เอาไปเออเอาป้ายออกไปโชว์ เวลาเวลาเจ้าของสวนไม่อยู่เอาป้ายเข้าทุกคน อืม ปิดเป็นบางนาทีทุกคน อืม
บางคนขับรถมาไกลๆเนาะ มันเจอป้ายปิดอ๋อ
น่า ก็เขาไม่อ่านที่เพจอะคะทุกคน อืม ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าถามแบบเนี้ย อันเนี้ยขายไหมเนี่ย แบบเนี้ย เขาชี้เขาบอกเขาจะมางัดเอา <laughs> น่ะ เขาบอกเขาจะไปงัด งัดเอาดอกไม้ไปไว้ที่บ้านเขา อืม ลูกค้าเนาะพริกทุกคนกินสดๆเลย เอาแหละ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ กับสวนผักไทยในสวีเดนได้จ้าเด้อ ใครว่างก็มาเยี่ยมเยียนกันได้เนาะ ใครสะดวกเนาะ มาค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ดูค่ะ โอ้ ดูกอนี้ กอนี้เยอะเลยนี่ เยอะเลยจ้ะ นี่ เยอะเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ โอ้ยดู สดมาก ใส่กล่องเข้าไปค่ะ เก็บเมื่อกี้ลูกค้ามาซื้อเยอะเลยค่ะ หมดไปแล้ว วิ่งเข้าสวนเก็บใหม่ค่ะทุกคน มาวิ่งเข้าสวนเก็บใหม่อีกรอบจ้า นี่ นี่นะคะ โอ้ย ต้องอดทนนะคะ เข้ามาเก็บสตรอเบอรี่สวนน้องปาล์มนี่ เพราะว่าสวนน้องปาล์มนี่เขา อยู่ใน อยู่ในเต็นท์แบบนี้นะคะ ทุกคน อยู่ในเต็นท์แบบนี้จะค่อนข้างร้อนนะคะ